สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 เป็นจังไดแน่นอ อากาศทางใดเป็นจังไดแน่นอจ้า ฮ้อนบ่ค่ะ ทางนี้แดดออกลมแฮงจ้า ลมวีวี คือจังฝนสิเบิดนี่ล่ะพี่น้อง เอาค่ะ พี่น้องแฟนช่อง FC ขอมาหลายหลายๆ ถามมาหลายเทิงไลน์เทิงแชทจ้ะ กับความฝันตัวเลขของคนฝันแม่นๆ 560 เด้อจ้า ฟังให้ชัดๆ ฟังให้เข้าใจในคลิปนี้ ฟังให้จบ คนขอมาหลายโพดพี่น้อง สาวบ้านนาก็ตอบบ่หวาดบ่ไหวจ้า ก็เลยต้องเฮ็ดคลิปมานั่งมาเว้ามาฝากมาต้อน ให้พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังจ้ะ สาวบ้านนาได้ไปถามคนฝันแม่นๆ 560 แล้วเด้อว่าเพิ่นฝันหยังอีกบ่ เพิ่นยังบ่ได้ฝันหยังอีกเด้อค่ะ จากที่เพิ่นฝัน 3 คืนติด ยังไม่ฝันอะไรเลย ผู้ใดที่พลาดคลิปที่สาวลงบ้านนาลงไปก่อนหน้านั้น จำได้ว่ามีสองคลิปจ้าที่ลงไปก่อนหน้านั้น กะไปเลื่อนฟังความฝันของเพิ่นเด้อพี่น้องจ้า คนฝันแม่นๆ เพิ่นกะฝากมาบอกอยู่ว่าบ่ต้องห่วงดอกจ้า ถ้าฝันหยังเพิ่นจะมาเว้าให้สาวบ้านนาฟังทันที แต่รู้สึกว่าพี่น้องแฟนช่อง FC รอเพิ่นคักโพดจ้า รอหลายหลายๆ ค่ะ เพิ่นกะเลยฝากเตือนสติว่า สาวบ้านนาบอกเพิ่นนี่เด้อ บอก FC แน่ว่าซั่น ตัวเลขความฝันน่ะ มีเข้ามีหลุด ก็ถือว่าที่เพิ่นฝันติดเข้ามาหลายงวดติดนั่นก็ถือว่า FC แฟนช่องมีดวงมีบุญวาสนานำเพิ่น ค่อยถืกนำเพิ่นจังซี่แหมจ้า เพิ่นกะฝากเตือนสติให้ใช้สติในการรับฟังความฝัน เพิ่นว่าความฝันอยู่กับตัวผู้ฝันว่าสิฝันแม่นบ่แม่น เพิ่นสะสมบุญปานใดเนาะค่ะเนาะ จ้า กะเข้าใจว่า FC บางคนก็อยากได้ตัวเลข ไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้แน่ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่สามารถจะกำหนดฝันได้ เพิ่นว่าจังซี่แหมจ้า กะรอเด้อค่ะ รอจ้า เพราะว่าสาวบ้านนาถามเพิ่นดูหลายกะ คือคล้ายๆ ว่าเกรงใจเพิ่นแหมจ้า กะบ่อยากสิถามเพิ่น เพราะว่าถ้าเพิ่นฝันนะคะ คนฝันแม่นๆ เนี่ย ถ้าเพิ่นฝันปุ๊บ เพิ่นสิมาหาสาวบ้านนาเองเลย แล้วก็สิบอกสาวบ้านนาเองเลย สาวบ้านนาบ่ได้ถามยากเลยพี่น้องจ๋า เพิ่นจะมาเว้าสู่ฟัง เพราะเพิ่นรู้ว่าเพิ่นจั่งเอาตัวเลขมาแบ่งปัน เพราะเพิ่นก็รู้ว่า FC บางคนก็ทำบุญสวดมนต์คือกันจังซี่แหมจ้า เพิ่นก็เลยคิดว่าเพิ่นต้องแบ่งปัน เพิ่นบ่ทิ้งบ่ปะแท้แน่นอนจ้า จังใดก็ได้ สาวบรรณาก็เว้าให้เพิ่นฟังแล้วค่ะว่า FC ขอมาหลายหลายๆเด้อจ้าคนฝันแม่นๆขอถามเรื่องตัวเลขว่าฝันหยังอีกบ่หลังจากที่ฝัน3คืนติดน่ะ เพิ่นก็เหมือนกับว่าย่านแบบถ้าแม่นบ่ถูกมาแม่นฝันน่ะค่ะแม่นว่าบ่ถูกมา เพิ่นย่าน FC เบิดเงินหลาย แต่เพิ่นแบ่งปันแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ปิดบ่บังดอกแต่เพิ่นยังบ่ฝันหยังกะฝันที่เล่าไปก่อนหน้านั้นแล้วคือฝันตามที่เล่า3คืนติดน่ะที่เพิ่นเล่าให้ฟังน่ะจ้ะแต่มันไม่มีตัวเลข เด้อค่ะเด้อ แล้วกะเพิ่นก็บอกให้พี่น้องแฟนช่อง FC ใส่ดุลพินิจคิดเอา อย่าสะคาดหวังหลายเพิ่นว่ามันเป็นความฝัน เพิ่นย้านตั้งแต่ความฝันเพิ่นตัวเพิ่นจังซี่แม่จ้าเพิ่นก็เลยคิดหลายนำ FC ค่ะเพราะว่า FC รอหลายอีหลีเด้จ้า เพิ่นก็เลยว่าถ้าแม่นงวดนี้เข้าหรือว่าหลุดก็อย่าว่าเพิ่นเด้อแต่เพิ่นเล่าตามความฝันของเพิ่น รอค่ะรอว่าเพิ่นฝันหยังบ่ เพิ่นจะเว้าแน่นอนพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อจ้าสาวบรรณากะสิหยิบยกทุกความฝันเลยจะบ่ปล่อยผ่านเลื่อนความฝันของเพิ่นแท้แน่นอนจ้า กะแจ้งให้เข้าใจเนาะค่ะเข้าใจค่ะสาวบรรณาเข้าใจ FC ได้ค่ะคือแบบอยากรู้เนาะค่ะอยากรู้ว่าเพิ่นฝันได้ตัวเลขบ่หรือว่าจังใดเพราะว่าจะไปจับฉลากกินแบ่งไว้โตสาวบรรณาก็อยากรู้พี่น้องแต่ว่าถามเพิ่นหลายก็อยากอายได้บาดนี้ ย่านเพิ่นว่าน่ะจ้ะแต่เพิ่นบ่ว่าดอกจ้ะเพิ่นเป็นคนบ่ว่าคนจ้ะเพิ่นเป็นคนที่คิดบวก แล้วเพิ่นก็เป็นคนที่มักเฮ็ดบุญจังซี่แม่จ้ะเพิ่นบ่ว่าคนแม่จ้ะ ก็เลยแบบนั้นล่ะจ้ะถามเพิ่นแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ยังบ่ฝันจ้ะนอกเหนือจากนั้นยังไม่ฝันเป็นตัวเลขแล้วตัวเลขก็ยังบ่มีตัวคิดชอบเพิ่นว่ายังไม่มีตัวชอบถามตัวเลขเพิ่นนำได้จ้ะว่ามักตัวใดบ่ยังบ่ชอบตัวใด รอค่ะรอเบิ่งจอมือจอเว้นหรือว่ารอเบิ่งมือหวยออก เพิ่นจะฝันหยังบ่ เพราะว่าเพิ่นจะค่อนข้างฝันแม่นคือวันที่หวยออก เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่กับพี่น้องคนใดก็ได้ยินได้ฟังสาวบรรณาแจ้งข่าวคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่จ้ะ ถือปิดกั้นอย่างหนักพี่น้องจ้า ถือปิดกั้นเนาะค่ะ ก็อยากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดถึกใจให้น้ำแน่ค่ะจะได้เปิดการมองเห็นเนาะ หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะฝันอยากแบ่งปัน add ID LINE สาวบรรณามาเว้ามาฝากมาตอน ผู้ใดฝันแม่นๆเหมือนกับคนฝันแม่นๆ560ก็อย่าลืมพี่น้องจ๋าแบ่งปัน มาเว้ามาฝากมาตอนกันได้ค่ะ ทุกการแบ่งปันนะคะ ก็ดีเบิดค่ะFC แฟนช่องเพิ่นก็รอฟังค่ะความฝันเพราะว่าเอาไปเปรียบเทียบหลายอาจารย์หลายๆคนหลายๆฝันใส่กันว่าฝันเลขตัวเดียวกันบ่จังสี่แม่จ้ะ เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คลิปนี้สาวบ้านนากะแจ้งข่าวสำหรับตัวเลขคนฝันแม่นๆ กะขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ FC แฟนช่องที่มักตัวเลขของคนฝันแม่นๆ กับความฝันของเพิ่น แต่ว่ากะให้รอจ้า เพิ่นยังบ่ฝันเด้อค่ะ แจ้งข่าวฟังให้จบค่ะ ฟังให้เข้าใจในคลิปนี้เนาะค่ะ สาวบ้านนากะนั่งเฮ็ดคลิปแจ้งข่าว เพราะว่าตอบบ่หวาดบ่ไหวอีหลีจ้า ตอบในไลน์กะบ่ไหวพี่น้อง มีแต่คนถามตัวเลขของเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ได้ยินได้ฟังแล้วก็อย่าลืมแชร์ออกไปจ้า กดไลค์ให้นำจ้า จะได้เปิดการมองเห็น หรือผู้ใดอยากคุยส่วนตัวสามารถทัก ID ไลน์ตามที่สาวบ้านนาปักไว้ให้เลยจ้า เอาคลิปนี้กะบ่เว้าหลายใหญ่ไป รอเด้อค่ะ รอโค้งสุดท้าย อาจจะเป็นคืนวันหวยออกกะได้จ้ะ แต่จะจอบให้ตลอดค่ะ สำหรับคนฝันแม่นๆ 560 จะจอบจะถามเพิ่นอยู่เรื่อยๆ เนาะค่ะ ได้ความคืบหน้าอย่างไร สาวบ้านนาก็จะฟ้าวเอามาเว้ามาฝากมาต้อนทันทีจ้า เอาคลิปนี้ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 สาวบ้านนากะฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมจ้า กดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ